อ่าอันนี้เป็นงานแปลงจอไมล์สายรถโบราณเป็นรถ Chrysler ซึ่งลูกค้าเอามาแปลงเป็นระบบไฟฟ้า เดิมทีอันนี้ก็เป็นชุดเก่า เป็นระบบหมุนรุ่นที่เป็นไมล์สลิง เราแปลงวงจรแล้วก็ใส่ไมมอเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว จะทดสอบอาลองเปิดสวิตช์ตัวจอก็จะแสดงผลรุ่นยี่ห้อรถ ซึ่งลูกค้าให้แสดงผลเป็น Chrysler เดี๋ยวจะลองเปิด ตัวนี้จะมีกิโลรวม ตัวนี้ไว้ไว้ถ่ายน้ำมันเครื่องหรือระยะทางที่เราวิ่ง เดี๋ยวจะลองทดสอบความเร็ว ตอนนี้ความเร็ว ยี่สิบ สี่สิบสอง หกสิบ แปดสิบ อ่า เข็มก็จะขึ้นค่อนข้างนุ่มนวลเวลาเราวิ่ง เก้าสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสาม ก็ค่อนข้างจะตรงกับระบบดิจิตอล อ่า คราวนี้มาดูที่กิโลรวมตอนนี้วิ่งไป เจ็ด กิโล เราสามารถกดปุ่มเพื่อจะดูทริปได้ ตอนนี้ทริปวิ่งไป สองจุดหนึ่ง กิโล ถ้าเรากดแช่ก็จะเป็นการรีเซ็ต รีเซ็ตเป็นศูนย์ พอเราวิ่งเพิ่ม ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นมา อันนี้สามารถเป็น เซตทริประยะทางที่เราไว้กดรีเซ็ต และถ้าเราต้องการดูระยะรวม เราก็กดปุ่ม อันนี้จะเป็นระยะทางที่ไว้สำหรับถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ระยะรวมที่เราวิ่งมาตลอด ก็สามารถแปลงไปใช้กับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นระบบไฟฟ้าได้